ค่ะ
ค่ะสองร้อยยี่สิบสี่คุณวรรษิดานะคะ
ค่ะอยู่ค่ะ
ค่ะเชิญได้เลยค่ะถ้าจะให้ช่วยแชร์ในเรื่องของคำถามแจ้งได้นะคะแต่ถ้าจำได้ก็
ได้ยินเสียงไหมคะ
ได้ยินปกติค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะชื่อวรรษิดาอาศัยศาสตร์นะคะ อายุห้าสิบเก้าปีอาชีพก็อิสระรับจ้างทั่วไปอะค่ะ การศึกษาจบปริญญาโทค่ะการเจ็บป่วยไม่มีนะคะมาจากจังหวัดกรุงเทพ แล้วก็ต้องการศึกษาภาค เออ สังกัดการศึกษาภาคกลางค่ะ แล้วก็ทำไมถึงสนใจเรียนวิชารามนะคะ ก็คือว่าที่สนใจเพราะว่ามันจริงๆแล้วเนี่ยนะเพิ่งจะเข้ามาตรงนี้เมื่อวันที่สิบห้ากันยายนนี้เองค่ะ เพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลย คราวนี้เข้ามาพอฟังฟังหมอเขียวหมอเขียวนะคะก็บอกเออมันก็มีประโยชน์นะคะมีประโยชน์เหมือนกับธรรมชาติบำบัดด้วยแล้วเกี่ยวกับพวกการกินการอยู่สมุนไพรอะนะคะ ก็คือเลยสนใจด้านนี้นะคะ แล้วก็ที่ได้ประโยชน์ก็คือเราได้รับความรู้นะคะได้รู้เรื่องสมุนไพรรู้เรื่องการกินอยู่ร้อนเย็นนะคะคืออันนี้ยังไม่ทราบมากมายเพราะว่ายังใหม่อยู่เพิ่งเข้ามาสิบห้ากันยานะคะ ค่ะ
อันนี้ไม่ทราบว่าติดตามผ่านช่องทางไหนคะ โซเชียลหรือว่ามีพี่น้องแนะนำ
ที่ทาง อ๋อหมอนกค่ะ หมอนกแนะนำเมื่อวันที่สิบห้ากันยายนเดือนที่แล้วเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็เลยทำให้สนใจ
ค่ะ
คุณรุจิตคะขอโอกาสสอบถามนะคะ เมื่อกี้คุณอาบอกว่าเอ่อจบการศึกษาในระดับปริญญาโทพอจะลงรายละเอียดอีกนิดนึงได้ไหมคะ แล้วก็อาชีพด้วยค่ะ
อ๋อ
รับจ้างทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็จบปริญญาโทสาขาบริหารทรัพยากรมนุษย์ค่ะ แล้วก็อาชีพก็เมื่อก่อนนี้ก็เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยนะคะแล้วตอนนี้ก็ ออกมาแล้วแล้วก็มาด้านเออตอนนี้กำลังศึกษาด้านนวดไทยด้านสปาเนี่ยค่ะ ค่ะก็รับจ้างก็คราวนี้เปิดเป็นศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ แล้วเอ่อพอมารับฟังข้อมูลเห็นบอกว่ารับฟังมาช่วงประมาณช่วงวันที่สิบห้ากันยาตอนนี้ได้ประโยชน์อะไรหรือว่าได้อะไรบ้างจากการที่มาศึกษาหรือว่าร่วมเรียนรู้ในในตอนช่วงนั้นนะคะ
ค่ะก็ได้ ก็อย่างว่าอะไรนะปกติเนี่ยจะเป็นคนใจร้อนแต่พักหลังนี่ก็เย็นลงแล้วนะคะ
อืม
แล้วก็ได้มาศึกษาสิ่งที่เราไม่รู้อ่ะมันก็ทำให้เรารู้นะคะแล้วก็เรื่องธรรมชาติบำบัดเรื่องสมุนไพรนะคะแล้วก็เรื่องกินอาหารเป็นยาที่ที่เพิ่งได้มาใหม่เนี่ยค่ะ เมื่อก่อนนี้ไม่เคยทำค่ะ อันนี้ไม่โกหกเมื่อก่อนไม่เคยทำเลย ก็เพิ่งจะมาเข้ามาตอนที่หมอนกแนะนำเนี่ยค่ะ
ขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ เมื่อกี้คุณอาพูดถึงอาหารเป็นยา
ค่ะ
มีอาการเจ็บป่วยอะไรไหมคะ
อ๋อไม่มีค่ะก็คือศึกษานะคะก็ได้เออได้ฟังแต่ไม่ได้ฟังตลอดนะคะเพราะต้องทำงานด้วย ค่ะก็ได้รู้ตรงนี้แล้วก็คือว่าต้องการที่ว่าเพราะตอนนี้ก็ช่วยเหลือคนอื่นด้วยอะไรด้วยก็แจกยาแก้โควิดอะไรกันอยู่อย่างเงี้ย ก็คือเออเราได้มีความรู้ด้านนี้ไว้นะคะเพราะตัวเองก็เป็นพวกจิตอาสาด้วย ก็เลยอยากรู้เอาไว้อะค่ะ เวลาทำอะไรมันจะได้ไม่ผิดพลาด
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะ
ค่ะถ้าอย่างนั้นขอสามคำถามสุดท้ายนะคะ
ค่ะ
จะสามารถถือศีลห้า ได้ไหมคะ
ก็ปกติศีลห้าอยู่แล้วค่ะอาจจะมีหลุดบ้างก็ไม่ทราบเหมือนกัน บางครั้งก็อาจจะหลุดได้
ค่ะ
แต่รักษาอยู่แล้ว
เป็นศีลห้าแบบทั่วไปนะคะศีลห้าเบื้องต้น
ทั่วไปค่ะ ค่ะเบื้องต้นค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ จะรับฟังแล้วก็เชื่อในมติหมู่กลุ่มได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
จะสามารถเป็นจิตอาสาทำงานฟรีได้ไหมคะ
ได้ค่ะปกติทุกวันนี้ทำอยู่แล้วค่ะฟรีค่ะ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะมีท่านใดจะสอบถามในรายละเอียดส่วนไหนเพิ่มเติมไหมคะ
เมื่อกี้คุณอาบอกว่าในช่วงระยะเวลาสั้นๆ สิบห้า กันยาที่ผ่านมาเองนะคะ แต่คุณอาพูดถึงว่าสามารถที่จะลดในเรื่องของอารมณ์ความโกรธลงได้ ขอขอเพิ่มเติมตรงนี้สักนิดนึงค่ะ สั้นๆค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะก็คือปกติก็ เหมือนกับว่าเพิ่มเติมอารมณ์ปกติก็เป็นคนที่คิดอยู่แล้วว่า อะไรนะก็คือจะไม่โกรธไม่อะไรแล้วก็ชอบแนะนำคนอื่นอย่างเงี้ย ว่าอย่าโกรธนะคิดนะนี่คิดของตัวเองแล้วนะคะโกรธแล้วแก่ค่ะคิดแค่เนี้ยว่าโกรธแล้วแก่อารมณ์เสียแล้วแก่แล้วก็มักจะแนะนำใครๆก็ทั่วไปว่าอย่าโกรธนะเราอายุแล้วอย่างเงี้ยถ้าโกรธเราก็จะยิ่งแก่คิดแค่เนี้ยโกรธแล้วไม่สวยเป็นธรรมดาค่ะไม่คิดอะไรมาก
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบพระคุณนะคะมีท่านใดจะสอบถามเพิ่มไหมคะ ถ้าไม่มีนะคะขออนุญาตโหวตค่ะ ท่านใดคัดค้านการสมัครในครั้งนี้ไหมคะยกมือค่ะ ไม่มีนะคะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะผ่านในขั้นตอนของการสัมภาษณ์แล้วนะคะ
ขอบคุณค่ะ
สาธุค่ะอนุโมทนาด้วยค่ะ
อนุโมทนาด้วยค่ะ
ยินดีต้อนรับค่ะ
ค่ะ